น้องอุ๋งอิ๋งทุบสถิติต่อเนื่องยาวไปยาวไป วันนี้จะมา เพิ่มสถิติที่น้องอุ๋งอิ๋งทุบต่อเนื่องนะครับสถิติแรกเลยที่ทุบมาจากครั้งที่แล้วก็คือ ทำยอดคนค้นหาใน TikTok สูงที่สุดในประเทศตอนนี้ ค้นหาคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใน TikTok นะ คราวที่แล้ว 1,700 ล้านคำค้นณชั่วโมงนี้ 2,000 ล้านไปแล้ว คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ นี่คือน้องทุบสถิติต่อเนื่องยาวไปยาวไปคนเก่งของเรา สถิติต่อไปที่น้องอุ๋งอิ๋งทำไว้อีกก็คือ มีช่อง YouTube ที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง มากที่สุด เฉพาะในวงอ่ะ60 กว่าช่อง เฉพาะในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง60 กว่าช่อง ส่วนคนนอกที่เอา น้องอุ๋งอิ๋งมาทำช่องต่างๆ เท่าที่เข้าไปดูแบบคร่าวๆไม่ต่ำกว่า200 ช่อง 200 ช่อง YouTube ที่พูดเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง FC จะรู้ว่าเดี๋ยวคนโน้นเด้งคนนี้เด้งคนนี้เด้งคนโน้นเด้ง นี่คือการทำให้ น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นที่รู้จักหรือ มีโซเชียล ที่รักน้องเป็นเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลยน้องทุบสถิติไปแล้วทั้ง TikTok และ YouTube นะวงเล็บประเทศไทยประเทศไทย <laughs> สถิติ3อย่างที่3ก็คือ มีเพลงของตัวเองเร็วที่สุด ในบรรดานักร้องหมอรำ เร็วที่สุดนะในนักร้องหมอรำ ของประเทศไทย ในชั่วโมงนี้ ยังไม่มีนักร้องหมอรำคนไหนที่มีเพลงของตัวเอง4เพลงใน4เดือน แล้วสถิติที่ทำไว้ก็คือ ทั้ง4เพลงติด1มาแรงใน YouTube ประเทศไทยทั้งหมด ขณะนั้นยังไม่พอ ยังมียอดการกด Subscribe กดดู แต่ละเพลง1ล้านวิวขึ้นไปทั้งนั้นเลย ยังไม่มีหมอรำคนไหนหรือนักร้องหมอรำวงไหนสามารถลบสถิตินี้ได้หรือทุบสถิตินี้ได้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้ <laughs> ตบมือเร็ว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 ช่วยกันตบมือตบมือตบมือ สุดยอดอีหลาน้อยเราสุดยอดสุดยอดเพลงล่าสุดเป็นไงล่ะน้ำตาซึมกันเป็นแถบ นะ น้ำตาอีหลาน้อยโอ้โหไม่ใช่น้ำตาอีหลาน้อยน้ำตา FC ของอีหลาน้อย <laughs> ร้องไห้กันโอ้โห ลุงดูเป็น10รอบแล้วดูแล้วประทับใจดูแล้วซึ้งมีทั้งลูกคอที่เด็ดๆที่แตกต่างจากคนอื่นนะ ไม่เพราะหรอกแต่มีเอกลักษณ์มีลายเซ็นของเพลงของนางอะนะ เราเลย ตามกันแบบอย่างไม่ลดละนะ นี่แหละก็คือสิ่งที่ น้องอุ๋งอิ๋งทุบสถิติ ต่อไปยังไม่หมดนะ มีสถิติข้อที่4นะมี FC ติดตามเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด อะไรคือหลักฐาน เอาของลุงแล้วกันเอาของลุง เอาของวงก่อนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาคนติดตาม YouTube ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่ประมาณล้านต้นๆตอนนี้2 ล้าน 2 ล้าน 2ได้แล้ว2 ล้าน 2นะอันนี้เฉพาะของ ช่อง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ช่องเสียนนท์นี่จาก100,000เป็น200,000กว่า แล้วลูกวงที่ไม่ถึงแสนไล่กันเป็นแสนแสน ติดตามมานี่หมายความว่ามี FC ติดตามแบบก้าวกระโดด จากแสนเป็น200,000จากหมื่นเป็น50,000 60,000แม้กระทั่งช่องลุงช่องเล็กๆจาก236คนปัจจุบันนี่ เกือบ 12,000 แล้วอะ เป็นสาวน้อย มหัศจรรย์ที่สามารถสร้าง FC แบบก้าวกระโดด ให้ติดตาม น้องได้เยอะขนาดนี้อันนี้คือสถิตินี้ยังไม่มีใครทุบได้ยกเว้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงไหมถ้าจริงเม้นมา <laughs> ข้อที่5เป็น นักร้องหมอรำที่ ดังแต่ ออกมาโชว์ เร็วสุด ปกติคนดังนี่จะออกมาสุดท้ายดึกสุดเลยแต่น้องนี่ออกมา ร้อง check sound แล้วมี FC เข้ามาดูเร็วสุด check sound ปรากฏตัวเร็วสุดเลย มาก่อนใครเลยนักร้องดังปกติ check sound จะไม่ให้ใครดูแต่น้องทุบสถิติของวงการ หมอลำและก็วงการเพลงก็คือ check sound แล้วมีคนเข้ามาดูออกมาปรากฏตัวเร็วสุด ยังไม่มีใครทำสถิตินี้ไว้เนาะส่วนใหญ่จะเป็นสถิติแค่ ร้องเงียบๆเช็คเงียบๆไม่ให้คนดู มีคนดูก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะแต่ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไม่เลย คนซื้อบัตรเข้าไปแต่หัวเวนหัววันน่ะไปปูสาดปูเสื่อนั่งรอนั่งเฝ้าพอ check sound ปั๊บกูไปถ่ายรูปกูไปทำ ถ่าย MV จริงไหมถ้าจริงก็เม้นมา ข้อสุดท้ายข้อที่6ก็คือ ทำให้คนรักคนแพง โดยไม่มีเหตุผลนะติดหนึบ ติดหนับ ไม่หาเหตุผลเลยว่าทำไมรัก ใครก็แล้วแต่ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับอุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงกดดูหมด ทุกช่อง กดติดตามหมดทุกช่อง ขอให้พูดแต่เรื่องดีๆของน้องอุ๋งอิงเท่านั้นพอ 6 สถิติ ที่น้องทำเพิ่มเติมขึ้นมาจาก ในอดีตที่ยังไม่เคยมีนี่คือสถิติที่น้องทุบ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  นี่ขนาดเข้ามา4 เดือนยังทุบขนาดนี้นะถ้าเกิดเข้ามาสักปีหนึ่งพัฒนาการจะขนาดไหนแล้วก็ จะสร้างความสุขให้กับ FC ขนาดไหน เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะพูด เรื่อง น้องอุ๋งอิ๋ง เป็น น่าจะขึ้นทะเบียนเป็น สาร สร้างความสุขและ สารเสพติด หรือไม่ <laughs> น่าจะขึ้นทะเบียนไหมนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดเตรียมเรื่องไว้ละอยากจะพูดเรื่องนี้ว่าโอ้โหสารสร้างความสุขกับเราขึ้นทะเบียนเป็นสารสร้างความสุขหรือสารเสพติดได้เลยนะเนี่ย <laughs> คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังเนาะคลิปนี้ก็จะสรุปได้ประมาณนี้ว่าใครเห็นด้วยไหมว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ทุบสถิติอะไรของวงการหมอลำเยอะแยะมากมาย ทำให้เรามีความสุขด้วยเนาะ ก็อย่าลืมลุงฝากร้าน บ้านทุ่งคาเฟ่นะอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญนะร้านของลุงเองเปิดเป็นร้านกาแฟเล็กๆใครอยากมาเที่ยวก็เชิญนะครับมาจังหวัดกาญแวะเวียนมา ก็มาแวะกันได้นะกดดูแผนที่ใน Google Map เลยพิมพ์คำว่าบ้านทุ่งคาเฟ่ฟ้าบก็ขึ้นแล้วนะแผนที่ก็ตามนั้นเลยแวะเวียนกันใครเป็น FC น้องอิงลุงลดให้ 5% อย่าลืมนะลดให้ 5% แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องเล็กๆของลุงเอาไว้ว่า กดให้ทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ลุงจะเอามาเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิงแล้วมันมีความสุขก็ต้องเล่าอะนะ ฝากช่อง บ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยคลิปนี้แค่นี้พอแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกัน <laughs>